ฮัลโหล สวัสดีค่ะ บินเองนะคะ ให้ทายว่าวันนี้มีอะไรเปลี่ยนไป มีอะไรเปลี่ยนไปไหมคะ ดูไม่ออกละสิ เพราะว่าบินน่ะไปจัดฟันแบบใสมานะคะ ซึ่งตอนนี้บินก็ใส่อยู่ ก็เท่าที่ดูมันก็จะดูผ่านๆมันก็จะไม่รู้ใช่ไหม แต่วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงไปจัดฟันแบบใส แล้วรีวิวการจัดฟันแบบใสยากไหมกระบวนการเป็นยังไง แล้วหลังจัดเนี่ยความรู้สึกเป็นยังไงนะคะ เหตุผลของบินนะคะ ก็คือบินอะเริ่มถ่ายละครแล้วใช่ไหมทุกคนอาจจะแบบรู้ว่าแบบเอ้ยบินกำลังจะมีละครนะคะ เรื่องวานวาสนาแล้วก็ซิทคอมรักนะขอรับก็ขอ tie-in แบบเนียนๆไปเลยแล้วกันนะคะ เวลาบินดูตัวเองในกล้องเนี่ยคือด้วยความที่กล้องละครนะทุกคนเคยได้ยินใช่ไหมเวลาที่แบบเราดูตัวเองในกล้องอะมันจะเหมือนแบบน้ำหนักขึ้นอีกประมาณ 2-3 โล บอกเลยว่าจริง แบบยังรู้สึกติดกับตัวเองอยู่ก็คือฟัน บินรู้สึกว่าฟันมันแบบเหมือนเริ่มชี้ออก มันอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ช่วงที่แบบบินทำงานหนักๆอะบินแทบไม่ได้แบบใส่รีเทนเนอร์เลยทุกคน เหมือนหลังๆรีเทนเนอร์มันหลวมๆมันก็เลย เหมือนอาจจะคงสภาพฟันไม่ดีแล้ว พอไปดูในกล้องมันก็เห็นอีกว่าแบบมันเชิดออกมา เราก็เลยแบบ อยากหาที่ทำจัง แต่ตอนนั้นน่ะ ก็ยังไม่ได้คิดว่าจะทำเลย จนกระทั่งช่วงโควิดที่ผ่านพ้นมานะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังอยู่เนี่ย ก็เรารู้สึกว่าโอเค เรามีเวลาว่างเยอะ เรามีเวลาไปปรึกษาหมอนั่นนี่นู่น เราก็เลยแบบโอเค ลองศึกษาลองรีวิว บินก็ search เลยว่าแบบมีหมอที่ไหนทำแล้วดีทำแล้วแบบสามารถยืดหยุ่นสามารถวางแผนแบบ individualize ได้ individualize ก็คือแบบเขาวางแผนร่วมกับเราอะเขาอ้างอิงจากตัวเราเป็นหลัก ก็คือการถ่ายละครอาจจะไม่เป็นเวลาอาจจะมาได้ไม่บ่อยอย่างเงี้ย เราอาจจะต้องการพบทันตแพทย์ที่แบบเขาเข้าใจเราแล้วเขาสามารถปรับแผนเรื่องการจัดฟันไปกับเราได้ บินบอกเลยว่าที่ที่บินจะรีวิวต่อไปเนี่ยคือดีมากๆ แล้วก็ทำให้บินประทับใจมากๆ เพราะว่าคือคุณหมอจัดการแผนทุกอย่างอะเพื่อเราจริงๆ บินแบบรู้สึกไม่สบายใจตรงไหนไหมบินคิดว่าเวลานี้จะมาได้ไหมอะไรเงี้ยคุณหมอเขาก็ถามแล้วเขาก็ปรับให้หมดเลย ซึ่งจะไปดูกระบวนการกันว่ากระบวนการกว่าจะได้จัดฟันใสแบบนี้เนี่ยมันยากไหมแล้วมันมีกระบวนการอะไรบ้างนะคะ ที่ที่บินเลือกที่จะจัดฟันใสแล้วก็เลือกที่จะเข้าไปปรึกษาคุณหมอเนี่ยก็คือที่ NPIDC Clinic ค่ะ ซึ่งมินก็ได้ไปเจอคุณหมออธิพันธ์นะคะ แล้วก็ครั้งแรกที่ไปถึงเนี่ยก็คือจะไปเล่าที่มาที่ไปของน้องฟันว่าแบบเราผ่านการจัดฟันมากี่ครั้งแล้ว แล้วความกังวลใจของเราคืออะไร เราอยากให้ผลสุดท้ายเป็นประมาณไหนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็คุณหมอเขาก็จะเอ็กซเรย์ฟันนะคะ แล้วก็มาคุยกับเราว่า เอ้ยทางหมอมีความเห็นยังไง แล้วบินน่ะรู้สึกยังไง บินอยากได้อะไรให้บอกมาเลย ค่ะก็มาถึงเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปหาคุณหมอกันแต่ว่าต้องเสียงดังนิดนึงเพราะว่าต้องตะโกนผ่านอันนี้ออกมานะคะไป สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะก็อยู่กับอาจารย์บิรณะอยากให้อาจารย์แนะนำตัวกับผู้ชมนิดนึง
ก็ชื่ออธิพันธ์พิงขาวขำนะครับ ตอนนี้ก็เป็นหมอประจำที่ NP International Dental Clinic ครับ
ก็คือที่นี่นั่นเองอาจารย์บินจะบอกว่าอาจารย์เก่งมากไม่ใช่แค่เรื่องจัดฟันนะมีเรื่องอะไรอีกอาจารย์แอบได้ยินมา
ก็ทำได้หลาย ๆ อย่างทั้งถอนฟัน ผ่าฟันคุด รากฟันเทียมนะครับ
รากฟันเทียมเนี่ยคือที่สุดบินบอกเลยชื่อเสียงขจรกระจายมากค่ะอาจารย์ก็เหมือนก่อนหน้านี้หนูจัดฟันมา2 รอบแล้วเราก็พยายามใส่รีเทนเนอร์ตลอดแต่ว่าหลังๆพอทำงานบางทีมันก็ลืมใส่บ้างอะไรเงี้ยแล้วพอไปดูตัวเองในกล้องในละครอะไรเงี้ยปรากฏว่ามันแบบเหมือนฟันมันยื่นออกมาค่ะทางที่แบบเราก็พยายามจะใส่ให้มันดีแล้วแต่ว่าบินคิดว่ามันน่าจะเสียรูปไปแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยจะให้คุณหมอแบบช่วยดูหน่อยว่าแบบถ้าจัดควรจัดแบบไหนอะไรเงี้ย
ก็จากที่ดูในช่องปากแล้วก็ดูจากเอ็กซเรย์เนี่ยก็จะพบว่าณตอนนี้เนี่ยยังมีคุณปิ๊งยังมีฟันคุดที่หลงเหลืออยู่สองข้างนะครับ แล้วก็มีบางตำแหน่งที่ยังมีการเรียงตัวที่ไม่ค่อยดีนะครับ ซึ่งถ้าดูจากอีกภาพหนึ่งที่เป็นภาพเอ็กซเรย์ด้านข้างนะครับก็จะเห็นว่าฟันหน้าบนกับฟันหน้าล่างเนี่ยมันมีลักษณะที่ห่างกันเกยกันอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็น่าจะเป็นลักษณะของการเกิดการ relapse หรือว่าการกลับคืนมาใหม่ของการจัดฟันครั้งแรกนะครับ ก็ตรงนี้แหละอาจจะเป็นตรงตำแหน่งที่เราจะต้องแก้ไขให้กับคุณบิ๊น
มานะคะในครั้งที่2เนี่ยเราจะกลับมาพบคุณหมอค่ะหลังจากที่ครั้งที่แล้วนะคะเราเล่าปัญหาฟันเล่าไปแล้วว่าเราอยากจัดฟันแบบใสเพราะอะไรนะคะแล้วก็คุณหมอได้เอ็กซเรย์ฟันแล้วก็ตรวจดูคร่าวๆเบื้องต้นเนี่ยก็คือบินสามารถจัดฟันแบบใสได้นะคะหลังจากที่กลับไปวันนั้นคุณหมอก็ได้ส่งเอ็กซเรย์ฟันบินนะคะไปยังจัดฟันใสนะคะแบบต่างๆยี่ห้อต่างๆนะคะเพื่อดูว่าแผนที่เขาส่งกลับมาให้บินเนี่ยจะมีรูปแบบการจัดฟันแบบไหนบ้างซึ่งบินบอกเลยนะว่าแบบมันน่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะในครั้งที่2นี้เพราะว่าครั้งที่2นี้เนี่ยบินจะได้เห็นแล้วว่ามันจะมีแผนการเคลื่อนฟันบินไปทางไหนอย่างไรบ้างมันจะเป็นแบบ3มิติเลยนะทุกคนซึ่งแบบมันแบบไฉไลแล้วก็เก๋ไก๋มากๆเลยค่ะไปฟังคุณหมอพูดกัน
หลังจากที่เราดูในช่องปากแล้วก็ดูภาพเอ็กซเรย์ในฟันของคุณบินเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็พยายามที่จะเลือกแบรนด์หรือว่าเลือกสินค้าที่เป็นลักษณะการจัดฟันใสให้เหมาะสมกับความต้องการของคุณบินนะครับ ที่นี่ NP International Dental Clinic ของเราก็จะมี NP Clear การจัดฟันใสของ NP ของเรา ซึ่งตอบสนองกับความต้องการของลูกค้าในแต่ละ ท่านที่มีความต้องการที่แตกต่างกันนะครับ จากที่เราดูแล้วเนี่ยเราก็พบว่า เมื่อเราเลือกสินค้าหรือว่าตัว จัดฟันใสรุ่นหนึ่งให้กับคุณบินแต่ว่าเนื่องจากว่ามันมีข้อจำกัดในเรื่องของการติดเครื่องมือต่างๆ ที่ทำให้มีผลต่อการทำงานของคุณบินดังนั้นเนี่ยเราก็เลยได้นำเสนอรุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าจะมีความเหมาะสมกว่านะก็จะเป็นเครื่องมือที่เหมือนกับที่เห็นใน ภาพแอนิเมชันอันนี้นะครับก็คือเป็นลักษณะการจัดทรงใสเช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าจะไม่ต้องมีอุปกรณ์หรืออะไรติดไปบนตัวฟันทำให้สามารถทำงานได้อย่างธรรมชาตินะครับแล้วก็มีการเคลื่อนของฟันที่เหมาะสมในระยะเวลาที่เหมาะสมไม่นานไม่ช้าจนเกินไปแล้วก็ได้รูปลักษณ์รูปหน้าแล้วก็การมีตรงฟันที่เหมาะสมตามที่คุณบิ๊นต้องการสำหรับแพ็กเกจที่เราเลือกให้กับคุณบิ๊นนะครับก็จะเป็นแพ็กเกจที่มีความเหมาะสมมากกับความต้องการคุณบิ๊น ก็ตัววัสดุเนี่ยจะเป็นพลาสติกค่อนข้างใสใสกิ๊กเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใส่เข้าไปแล้วเนี่ยก็จะไม่ทำให้คนมองเห็นเพราะฉะนั้นเวลาถ่ายละครถ่ายหนังหรือขึ้นกล้องเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาและที่สำคัญก็คือจะไม่มีตัวอะไรที่ติดอยู่กับตัวฟันทำให้มันเห็นความผิดปกติได้นะครับ
หลังจากครั้งที่2นะคะที่เราเคาะกันแล้วว่าบินฟิตกับแผนนี้ที่สุดนะคะอย่างที่คุณหมอบอกเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะให้เวลาค่ะอยู่ประมาณ 1-2 อาทิตย์นะคะเพื่อรอให้ทางต่างประเทศเนี่ยทำตัวจัดฟันใสออกมาค่ะให้เหมาะกับบินแล้วก็คือครบทั้งแพลตฟอร์มที่สุดก็คือหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าบินต้องจัดฟัน9เดือนเนี่ยเขาก็จะทำเป็น tray ออกมา9เดือนเลยเดี๋ยวจะโปะรูปตรงนี้ปั้งนะคะครั้งที่3เนี่ยก็จะเป็นครั้งที่แบบบินตื่นเต้นมากเพราะบินจะได้ลองใส่จริงแล้วก็ได้เห็น product แล้วนะคะซึ่งบอกเลยว่ามันน่ารักมากๆการใส่เนี่ยไม่ยากเลยแต่ว่าก็มีความตื่นเต้นมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่คุณหมอแบบสอนไว้นะคะก็ไปดูกันจ้า
ไหนๆนะคะ คุณหมอก็อนุญาตแล้วดังนั้นเนี่ยมันจะขอแกะของขวัญของบินก่อนเลยแล้วกันนะคะ ไปจ้า Open and Smile เชียร์เลยนะคะ Made just for you แล้วก็โอ้ Take me with you ค่ะ เดี๋ยวต้องไปกับแม่ลูกสาวสีชมพูด้วยน่ารักมาก ตรงนี้ก็เป็น Let's go นะคะ โอ้ทั้งหมดทั้งมวลก็จะเป็นของที่เป็นชุดจัดฟันที่แบบทำมาเพื่อบินเลย เพราะว่าจะมีชื่อในทุกถุงเลยค่ะ แต่ขอชื่นชมอะไรอย่างได้ไหมคือ packaging หรือว่าการออกแบบทุกอย่างเขาน่ารักมากอะทุกคน คือแบบมันสีชมพูมันมีความฟุ้งฟิ้งแบบกระดิ่งแมวมาก happy มากแต่ว่าจริงๆอะมันไม่ใช่เท่านี้นะ กล่องมันใส่ได้เท่านี้ แต่ว่าจริงๆแผงจัดฟันของบินอะมีอีกเยอะเลยอยู่ข้างหลัง
ครับก็ได้เห็น Product กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือตัวนี้นะครับเป็นแพ็กเกจที่เหมาะสำหรับคุณบินนะครับเราก็ confirm ก่อนนะว่าชื่อถูกต้องนะครับอันนี้คือเบอร์1ก็คือเป็นชิ้นแรกนะครับเราก็ต้องเริ่มใส่จากเบอร์1 2 3แล้วก็ใน1วันเนี่ยควรจะต้องใส่อย่างน้อย 20-22 ชั่วโมง
ก็คือเกือบทั้งวันนะคะ
นะครับ ให้เป็นทั้งวันยกเว้นเวลาที่ทานอาหารนั้นก็สามารถถอดออกมาแล้วก็ทานอาหารทำความสะอาดแล้วก็ใส่กลับเข้าไปนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะวิธีใช้ใช้ยังไงนะครับ ก็จะมีทั้งฟันบนแล้วก็ฟันล่างนะครับเป็นคู่กันนะครับเบอร์เดียวกันนะจะเห็นชื่อ Product แล้วก็ตัว number นะครับ อันนี้นะวิธีใช้นะครับก็ฟันบนนะฮะปากนะครับ ใส่ไปในปากก่อนวางฟันคู่หน้าให้ตรงนะครับแล้วก็กดให้เข้าไปนะจากข้างหน้าแล้วก็กดไล่ไปทุกซี่นะครับจากนั้นก็จะใช้ตัวกัดนะครับเพื่อที่จะกัดให้ลง อ้าปากครับกัดครับอ้าปากครับกัดครับอ้าปากครับกัดครับโอเค
อ๋อ
อันนี้เป็นฟันล่างนะครับ ก็จะลักษณะฟันหน้าจะซี่เล็กกว่านะ แล้วก็ต้องวางคว่ำนะครับเพื่อที่จะครอบไปบนตัวฟันทุกซี่ วางให้ตรงกึ่งกลางก่อนนะครับ แล้วก็กด ไล่จากข้างหน้าไปข้างหลังขอชิววี่ด้วยนะ พอแน่นกว่านะ
ค่ะค่ะแน่นกว่า
มันจะแน่นกว่าข้างบน
แล้วไม่ต้องกดตรงจุดตรงนี้นะ
ตรงที่เราเพิ่งกรอกัดครับกัด
อ่า
กัดโอเคครับ ครับ
หลังจากใส่ครั้งแรกนะคะ ความรู้สึกตอนนั้นมินจำได้ว่ามันจะตึงๆ คือด้วยความที่เราจะต้องแบบมีการเจียฟันออกไปนิดนึงด้วยเพื่อให้แบบฟันมันเคลื่อนนะคะ มันก็จะรู้สึกตึงมากตรงจุดนั้น เพราะมันเหมือนตัวจัดฟันใสมันบีบให้เข้ากัน แล้วก็รู้สึกแบบคับปากไปหมดเลย แบบพูดไม่คล่องเลยอะไรเงี้ย ตอนนี้พูดคล่องขึ้นเยอะนะทุกคน เป็นความรู้สึกที่ตึงๆ เจ็บๆหมันเคี้ยวฟัน คันฟันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ผ่านไปได้แบบชิลๆนะ ก็หลังจากนั้นประมาณ 5 วันอะเราก็จะรู้สึกชินกับน้องแล้วก็สบายๆ คราวนี้เนี่ยครั้งต่อไปที่เราจะต้องเจอหมออะมันก็ง่ายมากๆเลย เพราะว่าอย่างของบิ๊นอะ tray หนึ่งอะ tray หนึ่งหมายถึงคู่หนึ่งเนี้ยจะใส่อยู่ประมาณ 2 อาทิตย์ค่ะ พอ 2 อาทิตย์เราก็ต้องกลับไปพบหมอเพื่อเอาอันใหม่มาใส่ให้แบบแน่นขึ้นแน่นขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ loop มันก็จะเป็นไปตามนี้ซึ่งแบบมันชิลมากๆทุกคน แล้วก็ของบินเนี่ยบินจะบอกว่าการจัดฟันแบบใสอะสะดวกสบายแล้วก็เข้ากับบินมากๆ เพราะว่าบินต้องทำงานที่แบบยิ้มเห็นฟันตลอดใช่ปะบินจะบอกว่าระยะเวลาในการจัดฟันของบินอะใช้เวลาแค่แบบ 9 เดือนเองทุกคน เพราะว่าล่าสุดที่บินเคยจัดฟันตอนเด็กๆอะคือจัดแบบ2 ปี 3 ปีอะตอนแบบมีเหล็กดัดอะแต่เดี๋ยวนี้นวัตกรรมมันแบบ ผ่านไปแบบเยอะแล้วดีขึ้นมากๆค่ะบินก็เลยอยากแนะนำทุกคนให้ลองไปปรึกษาคุณหมอฟันก่อนก็ได้ว่าเฮ้ยเราแบบ เหมาะกับการจัดฟันแบบใสไหมเพราะว่าสำหรับบินบินมองว่ามันทำให้เราดูใช้ชีวิตปกติได้บางงานมันไม่สามารถใส่เหล็กในการแบบทำงานได้ก็มีหรือว่าทำก็จะอาจจะไม่คล่องตัวอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งบินก็ขอแนะนำที่นี่เลย NPIDC เพราะว่าบินศึกษามาเยอะมากๆค่ะแล้วแบบพอเจอคุณหมอตัวจริงก็แบบไม่ผิดหวังเลยเพราะว่า คุณหมอเขาค่อนข้างฟังเราเยอะอ่ะเขาจะเป็นคนพูดน้อยๆยิ้มๆคุณหมอแบบน่ารักน่าแกล้งมากแล้วก็คุณหมอเขาก็จะฟังแล้วก็แบบสมมติว่าเราไม่สบายใจอะไรอ่ะเราจะกล้าบอกกับคุณหมออธิพันธ์เลยเพราะเรารู้สึกว่าอาจารย์แกฟังแล้วแกก็เข้าใจเราจริงๆว่าแบบเอ้ยเรามีงานที่จะต้องแบบเฮ้ยใช้ตรงนี้ใช้ส่วนนี้จริงๆแบบอาจจะแบบ ถามเยอะนิดนึงอาจจะแบบมีคำถามนู่นนี่นั่นมาถามคุณหมอตลอดเลยแต่คุณหมอไม่เคยแบบรำคาญหรือว่ารำคาญจะอยู่ในใจ <laughs> ต้องถามคุณหมอละแต่ว่าแบบแกแบบใจเย็นมากๆกับเราอะไรเงี้ยค่ะมินก็เลยแบบอยากแนะนำที่นี่เพราะว่าเขาทำแบบเพื่อ individualize หรือว่าแบบเพื่อแต่ละคนจริงๆอะแบบเพราะว่าแต่ละคนฟันไม่เหมือนกัน condition ในชีวิตไม่เหมือนกันซึ่ง condition ในชีวิตนี่แหละเป็นตัวแปรในการที่แบบบินจะเลือกหมอฟันสักคนในการทำฟันบินเลยเพราะว่าหมอฟันท่านต้องเข้าใจบินด้วยเหมือนกันในหน้าที่การงานต่างๆค่ะดังนั้นเนี่ยบินก็ happy มากๆค่ะที่ได้จัดฟันที่ NPIDC นะคะเอาละค่ะตอนนี้นะคะบินก็ใส่มาได้ประมาณ1 เดือนและ คลิปนี้เนี่ยก็คงจบที่ประมาณ 1 เดือนหลังจากที่ใส่จัดฟันใสนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวบินจะมีมาอัปเดตอีกแน่นอนนะคะ ว่าหลังจากจบคอร์สเนี่ย ฟันบินเป็นยังไงบ้างแล้วแตกต่างจากวันนี้มากแค่ไหน ยังไงรอติดตามนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับ Binto Channel ด้วยนะคะ แล้วหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ใครอยากให้รีวิวอะไรหรือว่าให้ทำอะไรเนี่ย พิมพ์ลงมาไว้ได้เลยนะ บินมาอ่านทุกคนเลย วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย ก็ทำทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ ขอเติมลิปนิดนึงเดี๋ยวไม่สวย สปอนเซอร์เข้าได้นะ อันนี้ไม่บอกแบรนด์